หน่วยปฏิบัติการชุดล่าสังหารจ่าดาวเหนือจอมอัจฉริยะ ผลงานเรื่องจริงอิงนิยายจากปลายปากกาของ คิม ซากัส ม้งในพลวังเป่าจำนวน 24 คน เคลื่อนที่ทันทีหลังจากหัวหน้าสั่งการเสร็จ ความไม่เป็นระเบียบยังเหมือนเดิม พันตรีโรเจอร์ตรวจการกระทำของพวกเขาจากกล้องเล็งกลางคืนเหนือปืนแล้ว อยากจะซัดสักโป้งเพื่อสั่งสอนเสียบ้าง แต่แล้วก็ต้องลดปืนวางลงแล้วส่ายหน้าด้วยความอ่อนอกอ่อนใจ คิดว่าชาตินี้คงฝึกม้งให้มีวินัยในการรบมากกว่านี้ไม่ได้แน่ บางทีก็นึกเสียดายความกล้าหาญความว่องไว ความสามารถเฉพาะตัวเมื่ออยู่ในป่าเขาพื้นที่ทุรกันดาร ความยากลำบากที่มีมาแต่เกิด แต่ความไม่มีวินัยซึ่งเกิดจากความฮึกเหิมพร้อมทำการรบนั้นกลับกลายเป็นจุดอ่อนประจำตัวไปอย่างช่วยไม่ได้ บ่อยครั้งเหลือเกิน ม้งต้องพบกับความสูญเสียชนิดคาดไม่ถึง ความบริสุทธิ์และจริงใจในอันที่จะรบต่อสู้แบบซึ่งหน้านั้นทำให้ม้งไม่ปิดบังอะไร ในขณะที่กองโจรอย่างเวียดกงชอบใช้วิธีลอบกัด แอบโจมตีโชบฉวยอยู่ตลอดเวลา ความสามารถของคนสองพวกจึงสวนทางกันอย่างที่รู้ๆและเห็น พันตรีโรเจอร์ไม่กล่าวคำใดขณะนั้น เช่นเดียวกับจ่าดาวเหนือที่หันมาเพลินใจกับบุหรี่ในมืออย่างสุขารม อาศัยตักสาวเป็นหมอนนอนราบกับพื้นดินโคนไม้ ไม่มีความอนาทรร้อนใจอันใดกับการรอเวลาสั่งสอนบทเรียนครั้งนี้ลางสังหรณ์บางส่วนกำลังบอกว่าความสงบเงียบน่าจะอยู่ได้อีกสัก2 ชั่วโมงเป็นอย่างน้อย นอสตา คุณว่าผลจะออกมารูปแบบไหนบ้างล่ะ หมายถึงอะไรครับ ตาย แพ้ ชนะ จ่าดาวเหนือหัวเราะเบาๆในลำคอ แล้วพ่นควันบุหรี่เป็นสายยาวพุ่งใส่หน้าสาวคนรัก สาววรรณาก็ไม่ได้ว่ากล่าวหรือเบี่ยงหน้าหลบ แต่กลับสูดเอาควันนั้นย้อนเข้าปอดตัวเองด้วยความรักและสดชื่น ตายคนละครึ่ง บาดเจ็บคนละครึ่ง ดักกงชุดหนึ่งหนีกลับค่ายได้ ม้งของเราจะเหลือกลับมาบางส่วนเหมือนกัน พูดลอยๆเหมือนพูดเล่น แต่คนฟังกลับตั้งใจราวกับว่านั่นคือรายงานเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจนจบไปแล้วอย่างนั้นแหละ ความแปลกพิสดารในตัวของนักฆ่าจอมอัจฉริยะคนนี้ก็คือการคาดการณ์แม้เพียงพูดลอยๆก็มักเป็นจริงเสมอ จนทุกคนต้องยอมรับฟังแล้วก็เชื่อ ทั้งนี้ทั้งนั้นคนพูดเองก็ไม่เคยสอดเจตนาเลยว่านี่คือความจริง แล้วก็ไม่ได้ยกหาเหตุผลอื่นใดมาอ้างให้ดูน่าเชื่อถืออีกด้วย ครั้นถามว่ารู้เรื่องนี้ได้อย่างไรคำตอบนั้นแสนจะสั้นก็คือเดา เรื่องก็เลยกลายเป็นโจ๊กเรียกเสียงหัวเราะแปลงๆออกมาจนได้ทุกครั้ง ได้เวลาเครื่องบินบินมารับข่าวตามกำหนดจ่าดาวเหนือโยนหน้าที่ให้พันตรีอเมริกันเป็นคนรับไป ในขณะเดียวกันเหมือนเพิ่งนึกขึ้นได้ จึงเรียกหาสาวยวนเดียมดินนูอีกครั้ง ดินนูจ๊ะติดต่อสายลับเซ118ที่บ้านซาตังบ้างหรือเปล่า ติดต่อค่ะพี่อ้าย เมื่อเช้ายังเช็ควิทยุกันก่อนออกเดินทาง ทุกอย่างยังปกติดีนะคะ แล้วก็พร้อมทำงานด้วยค่ะ นัดพบเวลาต่อไปเมื่อไหร่ล่ะ พรุ่งนี้เช้าค่ะ วันนี้สั่งให้เขาติดตามรายละเอียดข่าวสารอะไรบ้างหรือเปล่า สั่งแล้วค่ะ2เรื่อง เรื่องกำลังทหารในค่ายกับการเปิดหลักสูตรอบรมสมาชิกใหม่ค่ะ เรื่องหลังนี่ที่ฐานข่าวเรามีบ้างไหม มีไม่มากหรอกค่ะ รู้แต่เพียงว่าเมื่ออาทิตย์ก่อน มีสมาชิกใหม่เข้ารับการอบรมแนวความคิดทางการเมือง 80 คนค่ะ สมาชิกจากไหน ส่วนใหญ่เป็นลาวค่ะ ที่เป็นเขมรกับไทยก็พอมีแต่ไม่มากนัก ก็ดี ฟาดแม่งให้เกลี้ยงเร้าเลยมึง พูดจบก็ยกลำตัวลุกขึ้นจากท่านอนหนุนตักสาวด้วยลีลาเหลือเกินของนักฆ่าจอมอัจฉริยะ ขณะยันกายลุกขึ้นนั้นเฉียดใบหน้าให้จมูกเบียดเข้ากับฟองน้ำในอกเสื้อสาวอย่างเจตนา สาวเจ้าไม่ทันระวังตัวจึงไม่ได้ปิดป้อง เรื่องเลยกลายเป็นยินดีต้อนรับไปซะเท่านั้น ดีนะที่มันมืด ไม่งั้นคงได้รู้เห็นกันทั้งเมืองแน่ กว่าสาวจะตั้งสติได้ทัน ชายหนุ่มก็ลุกขึ้นท่านั่งเรียบร้อยแล้ว เลยถือโอกาสซัดกำปั้นเบาๆลงบนแผ่นหลังเสียทีหนึ่งเพื่อความสบายใจ ซันไลท์มีข่าวอะไรบ้างครับเมเยอร์ มีเห็นว่าตอนนี้ในค่ายเบียนหนำตลอดสัปดาห์นี้มีคนมากอย่างผิดปกตินะ แล้วก็เรื่องดักกงจากข่าวว่าตามเรามานั้นทำท่าจะเป็นจริง เพราะเมื่อก่อนค่ำมาเนี่ยเครื่องบินลาดตระเวนตรวจพบคนกลุ่มหนึ่งกำลังเดินทางตามรอยที่พวกเราเดินทางมาพอดี น่าจะเป็นพวกเดียวกันกับที่เราสงสัยนั่นแหละ 50-50 ครับจ่าดาวเหนือตอบคำเดิม คนถามก็เลยไม่พูดอะไรอีก ล้วงหมากฝรั่งออกมาเคี้ยวเล่นแก้เซ็งสายตาเหลือบแลฝ่าความมืดไปทางทิศที่ร้อยโทวางปีนำพาลูกน้องไปอย่างไร้ความหมาย มง24 คนเดินเป็นแถวตอนเรียงหนึ่งลัดเลาะไปตามภูมิประเทศที่เดินมาแล้วเมื่อขามาอย่างสบายใจ ความเป็นลูกป่าตั้งแต่กำเนิด มงเดินฝ่าไปด้วยความเชื่อมั่นไม่มีการตรวจสอบทิศทางจากเข็มทิศไม่มีการตรวจสอบระยะจากแผนที่ยอดเขาแนวป่ากับลาดลุ่มบางตอนช่วยเป็นเครื่องช่วยสังเกตแทนประสบการณ์ในการรบเท่าที่เคยมีมงเลือกเส้นทางเฉพาะช่วงซึ่งคาดว่าปลอดภัยจากการถูกซุ่มโจมตีป่าโปร่งไม้พุ่มลานกว้างเส้นทางเดินในป่าหรือสันเขาสูงชุดนำไปได้ค่อนข้างเร็วมงไม่ได้เฉลียวใจสักนิดว่าภารกิจครั้งนี้มีบางอย่างแฝงอยู่เบื้องหลังเวลากว่าชั่วโมงกับการเดินได้เร็วเยี่ยงมงสามารถทำระยะทางได้กว่าครึ่งที่เดินขามาลาดเนินลานกว้างข้างหน้าระยะ100เมตรหรืออาจจะกว่าเล็กน้อยโดยสายตาผู้ไม่ปรารถนาดี8คู่กำลังจับจ้องมองฝ่าความมืดอยู่อย่างกระหายหิวเสียงพูดคุยค่อยดังบ้างเบาบ้างปนเสียงหัวเราะของคนกลุ่มใหญ่เป็นการเตือนล่วงหน้าให้รู้ความห่างอยู่ตลอดเวลาในอาการระแวงระวัยของมงนั้นก็ดูไม่สู้จะเข้มงวดนักอาจจะเป็นด้วยความเคยชินกับสถานการณ์ปะทะที่ผ่านมานับครั้งไม่ถ้วนแล้วนั่นเองซึ่งมงกำลังประมาท อาก้า8กระบอกแผดเสียงแหลมลึกแหวกความเงียบของราตรีกาลขึ้นมาอย่างกระทันหันประกายไฟปากลำกล้องเรียงเป็นแถวด้านหน้า4ด้านข้าง4เรียงกันระยะเคียงแต่ละจุดไม่ต่ำกว่า30เมตรมองแผลบเดียวก็รู้ว่าแนวอาก้าทั้งหมดวางไว้เป็นรูปตัว L อาก้ายิงเร็วทุกกระบอกพลยิงแสดงความชำนาญออกมาด้วยการบังคับวิถีกระสุนลดอาการส่ายยังได้ผลกระสุนสาดไปหน้าคอเคลียร์ใกล้เป้าหมายล่างตะคุ่มตะคุ่มของกลุ่มคนพร้อมกับวาดซ้ายขวาบรรจงสังหารฝ่ายตรงข้ามอย่างมั่นใจ กระสุน1แม็ก30 นัด ฝ่ายซุ่มยิงกราดรวดเดียวเกลี้ยง เสียงเปลี่ยนแม็กใหม่ เสียงโยนแม็กเก่าทิ้ง เสียงตบแม็กเข้าช่อง และเสียงลูกเลื่อนวิ่งปิดท้ายรังเพลิง ดังเพลงพลางได้ยินตลอดทั่วแนวของฝ่ายซุ่มยิง ไม่ถึง5 วินาที ความเงียบกลับมาอีกครั้ง เสียงม้งกว่า5 หรือ 6 คนร้องโอดโอยระงมไปทั่ว นี่เฉพาะม้งที่ยังพอมีเรี่ยวแรงร้องเท่านั้น ส่วนม้งที่ไม่มีแรงแม้แต่จะกระดิกปลายนิ้วเท่าไหร่ยังสำรวจไม่ได้ เพียงพริบตาเดียวหลังเสียงอาก้าแผดคำรามม้งหลายต่อหลายคนพุ่งตัวชาร์จเข้าหากำบังได้ ซึ่งนั่นเป็นเพียงบางส่วนเท่านั้นสำหรับม้งผู้ต้องตกเข้าไปอยู่ในอุ้งมืออาก้า หมดปัญญาและโอกาสจะได้หลบ เวลาน้อยเกินไปสำหรับการยิงชุดแรกม้งหลังเข้าที่กำบังแล้วก็พยายามสอดส่ายสายตาค้นหาที่ตั้งยิงของฝ่ายซุ่มยิงบ้าง แต่กลับทำไม่ได้ เพราะกว่าจะจัดร่างให้รอดวิธีการยิงเสร็จ อาก้าทั้งหลายต่างก็เงียบเสียงเสียแล้ว M203 XM1A พร้อมกระบอกเก็บเสียง กล้องเล็งกลางคืนขยาย 16 เท่า และกระสุนหัวระเบิดยังไม่ได้เป่าหัวศัตรูแม้แต่นัดเดียว ฝ่ายซุ่มยิงฉลาดเกินคาด ต่างมีฐานข่าวเรื่องขีดความสามารถของศัตรูกลุ่มนี้ดี แล้วก็รู้ด้วยว่าจะต่อสู้ต่อต้านด้วยยุทธวิธีเช่นไร ม้งเปิดสวิตช์ไฟกล้องเล็งกลางคืนพร้อมเร่ง volume เต็ม speed แสงสีสว่างจางสุด มองเห็นเงาดำตัดขอบเป็นรูปสันฐานของทุกๆสิ่ง กล้องกราดส่ายช้าๆ เกร็งคอกั้นลมหายใจ แก้อาการวืดวาดของเส้นกากบาท จากซ้ายไปขวา จากขวามาซ้าย ใกล้ไปไกล ไกลมาใกล้ ตรวจผ่านตรวจซ้ำทำหลายๆวิธีการ ลายม้งใจหายวาบเพราะไม่ปรากฏว่าเงาดำใดๆในกล้องเล็ง แสดงความเคลื่อนไหวให้เห็นแม้แต่เพียงจุดเดียว ทุกสิ่งนิ่งเงียบราวไร้ชีวิตหรือไม่ใช่คน เสียงคนเจ็บร้องโอดโอยหนักและแรงขึ้นตามสภาพความเจ็บปวด มีเหมือนกันที่เสียงแผ่วลง นั่นคือนิมิตหมายแห่งกาลและอวสานของชีวิต คืบคลานใกล้เข้ามาทุกทีแล้ว เสียงกระซิบกระซาบสั่งการของม้งได้ยินเพียงภายในกลุ่ม กับเสียงขยับตัวลากผ่านกิ่งไม้ใบแห้งดังเป็นระยะระยะ แม้ว่ามงจะสามารถกระทำได้เงียบและแผ่วเบาเพียงใด เสียงนั้นก็ยังแทรกผ่านความเงียบออกมาจนได้ ลายม้งเลื่อนตัวหากำบังใหม่ สายตาจับนิ่งตรงจุดที่เคยปรากฏแสงประกายไฟเมื่อก่อนล้มชาร์จเขม็ง เชื่อว่าไม่นานฝ่ายซุ่มจะต้องยิงออกมาอีกแน่ หัวหน้าทำไมไม่วิทยุไปบอกหัวหน้าใหญ่นอสตาล่ะ ลูกน้องคนหนึ่งกระซิบบอก เมื่อร้อยโทวางปีคานคืบกระดึบกระดึบเข้ามาหมอบอยู่เคียงข้าง หัวหน้าทีมไม่ได้หันหน้ามาดูว่าคนพูดคือใคร สายตายังจับจ้องอยู่แต่ในช่องมองหลังกล้อง พร้อมส่ายไปมาค้นหาหมายระยะ 80-100 เมตรอย่างเอาจริงเอาจัง ยังไม่ต้องหรอก ทางโน้นเขาก็มีปะทะแบบเราเหมือนกัน แล้วทำไมไม่ได้ยินเสียงปืนเลยล่ะ ลูกน้องเถียงแบบมีเหตุผล เสียงดังขึ้นกว่าเดิมนิดหน่อย ปืนเก็บเสียงมันจะดังได้ยังไงล่ะไอ้โง่ เรื่องนี้ไม่รู้ใครโง่กันแน่ เพราะอาก้าของเวียดกงมันก็ไม่ได้เก็บเสียงด้วยสักหน่อย ร้อยโทวางปีด่าลูกน้องแล้วเลื่อนตัวเองล้ำหน้าไปอีก เมื่อเห็นลูกน้องคนสำคัญอยู่ตรงนั้น อีกทั้งมีงานบางอย่างต้องใช้มันด้วย ฟางยาวมึงมองเห็นปลายแนวของมันไหมวะเห็นครับทางจอมปลวกใหญ่ขวามือนั่นแหละผมเห็นตั้งแต่ตอนมันเริ่มยิงแล้วครับดีแล้วถ้างั้นมึงเตรียมคานเข้าไปหามันเลยเราเข้าไปใกล้มันอีกนิดมันอาจจะยิงออกมาเปิดเผยที่ตั้งบ้างก็ได้เฮ้ยแล้วนั่นศพใครวะคนของเราหรือเปล่าคนของเราครับหัวหน้าใหญ่ไอ้ต่ำฟ้าครับมันโดนยิงเข้าที่ซอกคอพอดีเลย3 นัดซ้อน ร้อยโทวางปีเริ่มสำรวจความสูญเสียทันทีด้วยการนับเสียงร้อง1 2 3แล้วส่ายใบหน้าตามลำดับที่มีเสียงก็รู้แล้วว่าขณะนี้บาดเจ็บ3คนส่วนคนตายยังสำรวจไม่ได้เขากัดฟันดังกรอดกรอดด้วยความแค้นแล้วจึงเริ่มแผนตอบโต้ทันทีเขาตบหลังมงฟังยาวเบาๆว่าให้เคลื่อนที่ไปได้แล้วส่วนตัวเองเคลื่อนไปหน้าซึ่งเป็นขวาของแนวเคลื่อนที่เดิมเข้าไปหาลูกน้องอีกคนหนึ่งขณะหมอบส่องกล้องอยู่หลังไม้พุ่มเล็กๆนั่นยันซังเห็นไหมวะเห็นครับหมอบอยู่หลังขอนไม้นั่นก็ใช่หลังต้นใหญ่นั่นก็ใช่แล้วทำไมไม่ยิงวะหัวหน้าทีมวาดกล้องขยาย16เท่าตามไปทิศทางที่ลูกน้องบอกสงสัยอยู่เหมือนกันว่าเมื่อมันเห็นแล้วทำไมมันถึงไม่ยิง ทันทีที่เห็นร้อยโทวางปีก็ต้องเบิ่งตาค้างตะลึงแลไปชั่วครู่นี่หรือดักกงตามคำล่ำลือหลายปีกับประสบการณ์การรบในสมรภูมิเพิ่งประจักษ์กับสายตาเป็นครั้งแรกเหมือนคนป่าเหมือนคนบ้าเครื่องแต่งกายมีเพียงผ้าเตี่ยวผืนเดียวไม่มีเสื้อไม่มีรองเท้าสิ่งที่ติดกายคืออากากับกระสุนอะไหล่เท่านั้นร่างผอมเกร็งยังกับคนอดโซแต่แฝงเร้นไปด้วยความปราดเปรียวว่องไวฉลาดล้ำลึกสุขุมจริงใจและยึดมั่นในอุดมการณ์ ร่างสงบนิ่งเหมือนสิ่งไร้ชีวิตนอนรอโอกาสสำหรับตัวเองและรอจังหวะข้าศึกเผลอดักกงรู้จักหน่วยปฏิบัติการพิเศษจากผลงานของขบวนการนักล่ารับจ้างมาแล้วแม้จะไม่รู้ความจริงว่าข้าศึกชุดนี้เป็นคนละพวกกันกับที่มันเคยโดนมาจึงเตรียมรับมือให้ดีข้าศึกมีความชำนาญในการรบยิงปืนแม่นราวจับวางอำนาจกระสุนสร้างความเจ็บปวดทรมานกว่าชนิดใดๆที่เคยรู้จักดังนั้นหนทางแก้ไขก็คือต้องไม่เคลื่อนไหวใดๆให้เห็นเป็นอันขาดความมืดแบบนี้ข้าศึกเห็นได้อย่างกลางวันดักกงจะต้องพรางให้หนักเข้าไว้จึงไม่แปลกเลยสำหรับภาพที่เห็นร้อยโทวางปีมองเห็นนั้นดักกงใช้กิ่งไม้พรางบนล่างดูแล้วไม่ต่างกับไม้พุ่มของจริงเลยแม้แต่น้อยกับอีกคนหนึ่งตรงหน้าดักกงลงทุนทำพุ่มไม้บนขอนซุงแล้วใช้กำบังตัวได้อย่างแนบเนียนมงนั้นแม้จะใช้กล้องที่มีกำลังขยายแล้วแต่ก็ยังไม่สามารถมองลอดช่องหาส่วนของร่างกายได้เลยต้องจ้องรออยู่อย่างนั้น หัวหน้าทีมสรุปผลคนเดียวว่าไม่น่าจะยิงได้ก็เลยทดลองดูเสียงลมเป่าปากลำกล้องได้ยินกันแค่2คนแต่ที่ดักกงจะได้ยินเสียงหัวกระสุนระเบิดกระทบกิ่งใบไม้หรือไม่ไม่ทราบเพราะจากที่สังเกตตอนนี้เห็นมันยังนอนหมอบนิ่งอยู่อย่างเดิมหัวเราะเบาๆให้กับตัวเองแล้วคานคือเปลี่ยนทิศเส้นเล็งใหม่ฉับพลันเขาก็ต้องหยุดกึกแล้วหันควับไปทางขวา โอ๊ย เสียงร้องของคนตะเบงลั่นไปทั้งป่า ความรู้สึกส่วนหนึ่งว่านี่ไม่ใช่เสียงของพวกตัวเองแน่ ม้งคนใดคนหนึ่งทางท้ายขบวนสอยชีวิตดักกงให้ออกมาจากที่กำบัง เกือกกลิ้งโชว์ร่างเต็มตัว ม้งมือปืนเก็บเสียงมองภาพคนตายในกล้องเล็งอย่างย่ามใจ ยังไม่สนใจจะยิงซ้ำ ปล่อยให้มันร้องดิ้นกระเดวกระเดวอยู่อย่างนั้นไปพลางๆก่อนดีกว่า อย่างน้อยก็ใช้เป็นเพื่อนแก่พวกเดียวกันได้ ดักกงหลายคนคงสงสัยแล้วว่าสหายคนนี้โดนได้อย่างไร ทั้งๆที่ออกจะมั่นใจในเรื่องของการพรางและจุดวางตัว ว่าไม่มีทางที่ข้าศึกจะจับได้ ความลังเลจึงเริ่มบังเกิด เสียงขยับตัวจึงเริ่มมี